เปล่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอคุณสักนิด ลูกน้องผมคงจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนมากนะ
งั้นเหรอ
ใช่ไหม
แกเองเหรอที่ถล่มโรงกลั่นน้ำมัน
เข้าใจหน่อยนะศาสตราจารย์นี่ไม่ใช่เรื่องแค้นส่วนตัว น้อง คุยด้วยหน่อย ฉันตะเวนไปทั่วประเทศมาละ รู้ไหมว่าฉันเจออะไรมาบ้าง ที่นี่ไม่ใช่ทะเลทรายเว้ยแต่ที่นี่คือขุมทอง ฉันจะโค่นบริษัทนี้ซะเช็ค
ว่าไงนะ
ฉันจะโค่นมัน พวกมันรวยเอารวยเอาส่วนฉันเนี่ยเหนื่อยสายตัวแทบขาดให้สัญญาลงแดงลงแดงแดงมา6 ปี 6 ปีแล้ว ฉันถึงขั้นต้องทิ้งครอบครัวมาเพื่อพวกมันแล้วฉันได้อะไรวะฮะ ไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงตาฉันเอาคืนบ้างแล้ว ฉันจะลุยศึกนี้ทวงแค้นจากพวกมัน นี่ที่จริงข้าพูดเอาไว้
ทั้งหมดนี่เนี่ยเป็นเรื่องของนายล้วนๆไม่เกี่ยวกับฉันเลยนะระหว่างนายกับยายนั่นเท่านั้น
หัวหน้าหน่วยคุ้มกันของจริงชื่อมังกรหลวง มันมาชิงตัวศาสตราจารย์แน่เพราะฉะนั้นฉันต้องการให้นายเนี่ย ไล่มันไปห่างๆฉันแล้วฉันจะเสียให้ได้รวย
ฉันไม่สนอะไรเนอะฉันสนแค่เงินค่าจ้างเท่านั้นเสร็จงานแล้วฉันจะไป
เฮนรี่มันกากแถมจนตอกด้วย พวกหมาจนตอกเราเชื่อใจไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจไหม มาถึงคิวเราแล้ว นายคงไม่อยากพลาดโอกาสแล้วสินะเพื่อนใช่ไหมและจำเอาไว้นะไม่มีเงินก็ไม่มีน้ำ
นายคงไม่อยากพลาดโอกาสนะเพื่อน
นายเนี่ย
นายนี่มันโคตรเห็นแก่ตัวเลย
เห็นแก่ตัวเหรอ คนอย่างกูนะเห็นแก่ตัวเฮ้ย คนที่เห็นแก่ตัวคือคนที่มุดหัวอยู่ที่นี่จำเอาไว้
นายกับฉันจบกันเนอะ
นาย
ไอ้นี่ไม่เอาหน้าจะปล่อยเขาไปง่ายๆเลย
เฮ้ยนั่นมันพี่มึงนะมึงก็ไปห้ามมันเองเนี่ย
บ้าเลยนี่คิดเดี๋ยวก่อนสินี่ฉันต้องรับเงินต้องทำงานให้เสร็จนายก็รู้นี่เพ่นซะตอนที่ยังมีโอกาส งั้นก็ไปเลยที่ถอดใจเลยโคตรกากเลยวะ เหมือนตอนที่เฮียจะทิ้งพ่อไปยังไงอย่างนั้นเลย เจอกันที่หมู่บ้าน4 โมงเย็นเอาเงินที่เหลือมาด้วยห้ามสายนะ บ้าเอ้ย เฮ้ยนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิไม่ต้องพึ่งเขาก็ได้นี่นะฉันซัดกับไอ้มังกรหลวงนั่นง่ายๆสบายๆเลยด้วย
อย่างนั้นเหรอแกล้มเหลวแล้วเฮนรี่แกน่ะมันโคตรอนาถเลยฉันเกลียดเลยเยอะ
เฮนรี่
เยอะ ไอ้บ้าเอ้ยเยอะ
ไม่นะ
โอ้ย เฮ้ยหยุดกูต้องใช้ตัวประกันนะใจคอมันจะยิงเจ้าหมดเลยเหรอไอ้ควายแม่งไปแดกหญ้าเลยไป เอาศพของนี่ไปที่หอวิทยุให้ดูเหมือนคนจีนมาเอาแขก แล้วก็ให้พวกฝรั่งเศสมาเคลียร์เรื่องเฮนรี่ให้หมดอย่าให้พวกมันมาขวางแผนเรา ไปเว้ยเร็วไป
แยกย้าย ไป ดูนู่น ตามรถคันนั้นไปแล้วเข้า อย่างแกมันต้องเจอแบบนี้ ว่าเฮ้ย ใช่เลย เอาละข้างหน้ามีอะไรกันเนอะ
นี่หมู่บ้านเขตสี่แต่ที่นั่นอันตรายมาก ไปไม่ได้นะคะ
รีบตามมันไปเราเข้า
ตามได้นะน้ำมันมันใกล้จะหมดแล้วตามได้แต่จับไม่ได้นะ
อย่าลงจากคอเด็ดขาดนะลูกนะ มันต้องมาที่นี่นานๆ ว่าเฮ้ย ทุกอย่างพังหมดเลย
ไม่ ทำไมไม่รับอ่ะ
โอ้ ไม่สวยจริงๆด้วยแบบนี้ หลงทางเหรอฮะ นี่ฉันมาเพื่อคนของฉัน มาบุกบ้านฉันทำไมฮะ แล้วมาทะเลทรายทำไมล่ะ ตกปลามัน นายเรามาทำอะไรฮะ แม่งเอ้ยจะสายเข้า ฮัลโหล ปลอดภัยดี ตอนนี้เน่ะเหรอ ไม่มีอะไรมากหรอกก็เล่นเบสบอลกับควายเผือกอยู่นะ มึงเรียกกูว่าควายเผือกเหรอฉันมาเพื่อคนของฉันเว้ย นายมาเล่นผิดคนแล้ว
เล่นด้วยกันเลยไหมล่ะ
แต่กูว่า กูมาเล่นถูกคนนะ เอาลองดูสิ
คริสเล่นกันต่อเหอะอย่าไปคุยเลย
อ๋อ
อ้าวคริสคุณจะไปไหนนะฮะ
ไม่เอาเงินเนอะไม่นานหรอกเนอะ
อ๋องั้นเหรอโชคดีนะ จำไว้นะอย่าดื้อเป็นเด็กดีรู้ไหม
ใช่รู้แล้วจะไม่ปฏิบัติตาม
โอ้ดีมาก
เฮนรี่ไม่มาตามนัก ต้องมีอะไรเนอะ เฮนรี่ โย เอ๊ะเฮนรี่ ไม่ เฮนรี่ตายแล้ว มาที่นี่เอง ยอมจ่ายเงินเหรอ เขาแอปเป๋าตังค์อยู่เว้ยโอ้ยอ้าวชิบหายแล้วไง
พวกเกลียง
เออ สวยแล้ว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยัง
มึงบอกเป็นอย่างตะกูเป็นเอาไปดีเร็วเข้าเดี๋ยวพวกมันยิงได้แน่นะรู้ได้ไงเพราะว่าครั้งแรกที่ฉันเจอนายก็อยากยิงนายเหมือนกันเนอะ
ไปแล้วไปกันละแม่งลูกกันละแม่งลูก
ที่ไหนเล่ามาแล้ว มาเป็นหากระสุนเลยเร็วจบ แม่งชิบหายแล้วไงรู้แล้ว magazine ฮะ magazine ไงเอา magazine นี่2 7.62เหรอ 7.62แป๊บนึงเลยปีหน้าเสร็จไหมวะกูเร่งอยู่เว้ยโยนมาทั้งหมดนั่นละแล้ว เอาไปหมดนี่เลยไปกูให้แม่งเอ้ยไอ้บ้าโถ่เว้ยอะไรของมันเอาน้อยหนามา น้อยหนาแล้ว มันหยิบง่ายๆที่ไหนเล่ามันหยิบเองซิอย่าพูดภาษาที่เว้ย กูเสียวอ่ะกูก็เสียวไปหยิบซิไปแล้ว เอาของกู แม่งเอ้ยไอ้เนี่ยฮะโบขอบอกไว้ เฮ้ยรักษาความปลอดภัย ถูกแล้วรักษาความปลอดภัย พูดอังกฤษดีแล้ว
ลงการป้องกันด้วยการเข้ารหัสควอนตัม ถ้าไม่มี dongle ก็เจาะไม่ได้ครับ Dongle เอาละศาสตราจารย์ ผมต้องขอให้คุณช่วยแล้วล่ะ dongle อยู่ไหน
แกคิดจะปล้นน้ำมันอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ชาติหน้าตอนบ่าย
คือ คนของผมบางคนและก็เพื่อนผมต้องตายครอบครัวเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ผมจะต้องทวงคืนจากคนพวกนั้นและคุณต้องช่วยผม
อย่างแกเรียกว่าช่วยเหรอ
ใครๆมันก็ปล้นจากประเทศนี้ทั้งนั้น
เราซื้ออย่างถูกต้อง
งั้นเหรอผมต้องใช้รหัสด้วยนะ
รหัสงั้นเหรอ แต่ขั้นตอนของมันซับซ้อนมาก
ซับซ้อนเหรอ
แล้วก็ไม่มี
อย่างนี้มีไหม มีไหม ฮะว่าต่อไป
ไม่
ไม่เหรอ
คือว่ากระดาษจดล่ะ
ใช่ที่มีรหัสด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้ว dongle ล่ะ
ใช่แล้ว ดองเกิลอย่างนั้นเหรอ คือว่า
Dongle
ดอง
ดองอยู่ไหน
มัน
ไม่ทันใจ
ใจเย็นสิ นี่จะทำอะไรนะฮะ นี่ อย่านะ ดองเกิล
หลวงพ่ออะไรก็ช่วยไม่ได้หรอก
ดองเกิล
ฆ่าลูกชายคุณมีประโยชน์กว่า
ลูกชายนั่นเหรอ นี่อย่านะไม่
อยู่เฉยๆนะ
อย่านะ
อยู่นิ่งๆอย่าขยับอยู่ในกระเป๋าเหรอ
อย่าอยู่ในกระเป๋าฉัน ใช่
มันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
มันไม่ได้อยู่กับฉันนี่
กระเป๋าอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่กับฉันตอนนี้ขอร้องเลยอย่านะเชื่อฉันเถอะอย่าขอร้อง
งั้นฉันเสียใจด้วย
ไม่นะไม่
แกร้อยมือถือสิ
บอกมันทำไม
มือถือแม่อยู่ในกระเป๋า
ไม่นะ
มือถือ มือถือเฮ้ย ไปเอากระเป๋ามาไป
ขอบคุณนะขอบคุณมากค่ะจ้ะ ฮัลโหล
พี่หมาใหญ่ พี่หมาใหญ่มา
พี่หมาใหญ่กลับมาแล้วใช่ พร้อมร้องเพลงใหม่ที่ร้องกันได้ทั้งบ้านทั้งเมืองหรือยัง เพลงฉันน่ะสิมาร้องกันเอาไหมฮะใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีรถทัวร์ ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ใครอยากเป็นเจ้าสัวฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ใครอยากตัวหุ้มทองฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิใครอยากมีรถทัวร์